สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นถังน้ำมนต์ที่หลวงพี่อ๊อดเตรียมไว้เพื่อที่จะ อาบให้กับผู้มีจิตศรัทธานะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับคนที่ช่วยมาอาบน้ำมนต์ก็ต้องมาช่วยกันยกนะครับนี่ หลวงพี่อ๊อดก็เตรียมถังไว้นะครับไว้ให้กับคนที่มาอาบน้ำมนต์นะครับอย่างเพียงพอนะครับ อาบเองยกเองเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปข้างนอกนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้พิธีกรรมอาบน้ำมนต์ของวัดหูช้างนะครับได้รับความนิยมจากลูกศิษย์นะครับ คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ในการอาบน้ำมนต์นะครับ ตามศรัทธาเลยนะครับ อันนี้นะครับพี่ๆที่เขามาช่วยยกถังอาบน้ำมนต์นะครับ ที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยว ความนิยมนะครับนับจากจำนวนถังกับจำนวนคิวที่มา อาบน้ำมนต์นะครับผม ทุกครั้งที่ไปทำคลิปที่ไหนนะครับผมจะก็ ขอโทษนะครับ ผมจะขออนุญาตทางวัดหรือที่เขาจัดพิธีกรรมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้นะครับเป็น FC ที่มาอาบน้ำมนต์ ผู้จิตศรัทธามาอาบน้ำมนต์กับหลวงพี่อ๊อดนะครับ นิยมแค่ไหนดูกันเอาเองนะครับ จำนวนถังจำนวนคนที่ต่อคิวนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ ถอดเสื้อนะครับแล้วก็นุ่งกางเกงที่นี่อยู่ใกล้ห้องน้ำนะครับคอคิวต่อคิวนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับขอให้ใส่ชุด สีออกดำหน่อยนะครับจะได้ไม่ ถูกตำหนิจากโซเชียลคนที่ดราม่ากับทางวัดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศการอาบน้ำมนต์ของวัดหูช้างนะครับ ในแต่ละวันก็จะมีคนมาอาบน้ำมนต์ประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ อาบน้ำมนต์ที่นี่สบายใจได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากความศรัทธาเท่านั้นนะครับ พิธีกรรมที่เข้มขลังนะครับเขาว่ากันว่านะครับ ต้องเก็บขังด้วยความเมตตา ให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีกรรมนะครับ ทาง นี่นะครับ
จ้า มาเร็วเลย
นี่ สวัสดีครับคลิปนี้ช่องดูเดลี่นำมาดูพิธีการอาบน้ำมนต์หลวงพี่อ๊อดวัดหูช้างถนนพระราม 5 ตำบลบางปูดินอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ นิยมแค่ไหนนะครับ ดูจำนวนถังที่คน ที่อาบไปแล้วนะครับ และคิวที่ต่อครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะมีคนมาอาบลูกศิษย์ลูกหามาอาบน้ำมนต์มากเป็น กว่าพิเศษนิดนึงครับ ค่าใช้จ่ายในการอาบน้ำมนต์ที่นี่ไม่มีครับ ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับ หลายคนศรัทธาก็มาอาบแล้วอาบอีกนะครับ ไม่ได้มีข้อจำกัดใดๆนะครับ ทางช่องก็แนะนำนะครับ ว่าคุณสะดวกที่ไหนสบายใจที่ไหนไปที่นั่นเลยนะครับ แล้วแต่ความศรัทธาของใครของใครของใครของเขานะครับ
เอาต้องน้ำแล้วแม่ พนมมือค่ะ
ครับเดือดแค่ไหนดูเอาเองนะครับ น้อยสองคนอาบ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ บอกความศรัทธาโดยไม่ต้อง ความเป็น ครับ การในการอาบน้ำมนต์นะครับ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของคนนั้นๆเรานะครับ ทางช่องนะครับถ้าผ่านไปทางครับที่เป็นพิธีกรรม เน้นนะครับต้องมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับ ถ้าหลักพันขึ้นไปนะครับ ทางช่องก็ทำให้นะครับ ไม่เกิน500นะครับ ค่าใช้จ่าย ก็จะได้มาเป็นการ ผู้มีจิตศรัทธานะครับก็ พระหรือสำนักต่างๆนะครับต้องฝากด้วยก่อน ต้อง ก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ นิยมดูไม่นิยมก็อาจจะดูเอาเองนะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นการอาบน้ำมนต์ ล้างช่วย บารมีครับครับที่วัด ทำการ ช่วยยอดช่วย ภาพที่เห็นอยู่นะครับคือ อ่างน้ำมนต์ที่หลวงพี่อ๊อดอาบไว้แล้วแต่เช้านะครับ ดูให้คนมาต่อคิวไว้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตาม นะครับช่องจะแวะเวียนไปทำทุกพิธีกรรมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครที่ดราม่านะครับ อย่าดูให้เสียเวลาครับ อย่าดูให้เสียเวลาลอยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับค่าใช้จ่ายที่ คนทำบุญมานะครับ ปัจจัยที่คนทำบุญมานะครับที่ออสก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบูรณะวัด ให้สวยงามสมกับความเป็นวัดนะครับขอบคุณครับ นิยมแค่ ดูเอาเองครับ ขอบคุณมากครับ ของหลวงพี่ออสวัด นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้มีผู้มีจิตศรัทธาที่ ประสบความสำเร็จในการโชคลาภ ก็นำข้าวแล้วก็ ให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับก็จะไม่ค่อยบ่อยนะครับในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะมีคนมานั่งลง ตามศรัทธาเลยนะครับ อาบน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะครับ ตามค่าใช้จ่ายตามศรัทธาเลยนะครับ พี่ออสก็จะอาบให้ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยันเย็นเลยนะครับ นิยมไม่นิยมก็ให้ท่านดูกันเอาเองนะครับ นี่นะครับ พ่อลูกเอาลูกมาอาบน้ำมนต์นะครับ อาบที่นี่นะครับ ค่าใช้จ่ายตามศรัทธาเลยนะครับ แล้วปัจจัยที่ญาติโยมทำบุญมานะครับหลวงพี่ออสก็จะนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบูรณะวัด ตามที่เห็นนะครับในแต่ละเดือนนะครับค่าใช้จ่ายหลักหมื่นนะครับ ซึ่งในแต่ละวันก็มีคนมาอาบน้ำมนต์ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ จะมีคนอาบน้ำมนต์ เยอะเป็นพิเศษนะครับพี่ออสก็ ต้องต่อคิวนานนะครับเพราะว่าพี่ออสก็จะปรับช่วงเวลาน้ำมนต์ให้กับ ญาติโยมก่อนนะครับที่นี่ก็เป็นการ ลงลายมือ นรสิงห์นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามครับ
ทันไหมไม่ทันไหม ไม่ทันแล้วล่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหม เปลี่ยนอะไรเนี่ย คนสองคนเอาเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย เดี๋ยวสบายมากที่หลัง เหยียดขาครับเหยียดเท้าเหยียดเท้ามาสู้เลยเหยียดเท้า
นี่นะครับ เสร็จแล้วหลวงพี่ก็จะมาเจิมรถก่อนนะครับ